ทีนี้นะคะเราก็จะไปพูดในส่วนถัดไปนะคะ ก็คือหน้ารายงานของผู้สอบบัญชีเนี่ยมีกี่แบบ นั่นก็คือหมายความว่าเราสามารถแสดงความเห็นอย่างไรบ้างในหน้ารายงานของผู้สอบบัญชีนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วตรงนี้เราก็พูดกันไปแล้วคร่าวๆนะคะ ว่ามันมีความเห็นในรูปแบบไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่น แบบไม่มีเงื่อนไข แบบมีเงื่อนไข แบบไม่ถูกต้อง หรือแบบไม่แสดงความเห็น แบบที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ ก็คือเราจะแสดงความเห็นว่างบการเงินนั้นถูกต้องแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ ก็คือเป็นการออกหน้ารายงานแบบคลีนแบบที่ทุกๆคนก็คืออยากจะได้ ทั้งผู้สอบบัญชีเอง แล้วก็ตัวลูกค้าเองนะคะ แต่ในบางกรณีเนี่ยเราก็อาจจะไม่สามารถแสดงความเห็นว่างบการเงินนั้นมันถูกต้องแบบไม่มีเงื่อนไขได้เสมอไปถูกไหมคะ เพราะว่าโลกความจริงนั้นมันอาจจะไม่ได้สวยงาม ทีนี้ในแบบที่เป็นอย่างอื่นล่ะ ก็คือแบบที่มีเงื่อนไขแบบไม่ถูกต้อง แล้วก็แบบไม่แสดงความเห็น มันจะแยกความแตกต่างของ3รูปแบบนี้ได้ยังไงนะคะ ก็อย่างที่อธิบายไปในเบื้องต้นนะคะ ว่าเราอาจจะต้องพิจารณา หลักๆใน3บริบทก่อน ก็คือบริบทแรกดูว่างบการเงินเนี่ยมันแสดงข้อมูลที่ขัดต่อข้อเท็จจริงหรือเปล่า